สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับมื้อนี้กลับมาพบกับน้ำเชียบเช่นเคยครับพี่น้องเนาะนี่กำลัง มาคอมเมนต์อยู่ครับผมเฮ็ดหยังเนาะน้ำเชียร์
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
อันกำลังรวบรวมมัน FC เพิ่นบ่เห็นคลิป
ครับ
เทิงสิมาประกบเลข3ตัวแล้วก็เลขพ่อหลองกับอาจารย์ต้อย
ครับ
ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ
คัดให้เน้นๆเบิ่งดูครับผม
ค่ะ นี่แหละค่ะท่านผู้ชม
ครับ เบิ่งเป็น แนวทางเด้อครับพี่น้องครับเพื่อได้โชคได้ลาภนำกันต่อเนื่องเช่นเคยครับผม
ค่ะ ค่ะ
2ตัว3ตัว ครับ
FC ก็อย่าไปคาดหวังหลายเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เลขมีเข้ามีหลุดค่ะ มันขึ้นกับดวงกับส่วงจังหวะเนาะ
ครับผม
ค่ะ
เอาพ่อหอมปากหอมคอครับพี่น้องอิหยังก็ได้ครับผม
แม่นค่ะท่านผู้ชมค่ะแบ่งปันกันแนวทางค่ะ
ครับ
แบ่งปันกันแนวทางค่ะท่านผู้ชม
นี่นะครับผมน้ำเชียร์กำลังรวบรวมข้อมูลอยู่เด้อครับพี่น้อง
เฮียเสียวออกแต่ละคลิปค่ะท่านผู้ชมแต่ป่านนี้ยัง
ครับ
ขาดเนาะ
ครับ
ค่ะเฮียสิเขียนแล้วกระดาษเต็มโต๊ะอยู่ค่ะท่านผู้ชม เฮียสิเฮ็ดให้ FC ได้เบิ่ง ค่ะ3ตัวเลขชนกันค่ะ
ครับ
มื้อแลงเจอกันเด้อค่ะเลขสายพอนนทบุรีค่ะ
ครับผมสายยืนยัน
มื้อแลงเจอกัน
ครับ
ผู้ใหญ่ไก่เลยเดินหน้าแล่แหล่ค่ะท่านผู้ชม หน้าดำ
ตอนนี้ก็ กำลังดูแลหนาคือเก่าครับผม
โอ้ย
<laughs> แล้วอาจารย์ต้อยสิมายืนยันหยังอีกบ่น้ำเชียร์มีอีกบ่
เพิ่นว่าเพิ่นฝันดี
อ๋อ
มื้อแลงเพิ่นจะค่อยสิโทรหามื้ออื่นนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ
อาจารย์ต้อยเพิ่นก็มีเลขฝันมาประกอบพร้อมเด้อครับผม
ค่ะ
ครับ
นี่แล้วค่ะท่านผู้ชม
จังค่อยมาตามกัน
อย่าคาดหวังหลายค่ะเลขมีเข้ามีหลุด
ครับ
แต่ว่าน้ำเชี่ยกับฝันดีฝันเห็นแตะมูเก่า2คืนแล้ว
ฝันเห็นแต่หมู่เก่า
ตอนนั้นก็ฝันเห็นผีสีอยู่สาง ไปกับแม่
อันนี้คือเรารอต่อหัวเลยดินี่ ครับ แล้วก็มาฝันเห็นหมู่เป็นหมู่ผู้หญิงเด้อครับผมหมู่ผู้หญิง
หมู่สมัยเรียนมัธยมพุ่นเด้
หมู่สมัยเรียน
ประถมอีก
ครับ
หมู่ผู้หญิง
แม่น
ค่ะ
ผู้หญิงก็สิน้ำซีเนาะ เอาจังไดก็มา รับชมรับฟังกันในคลิปนี้เด้อครับพี่น้องครับเลข3ตัวนำเชียร์วิเคราะห์อาจารย์ต้อยและพ่อหลอง
ค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้ำเชียร์กับเก่ามาเชียร์ในเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะเลขกะมีเข้ามีหลุดค่ะ นำเสนอกะพ่อเป็นแนวทางเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ
วันนี้ถ้า ได้โชคได้ลาภก็คงจะดีใจเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเลขดังมากครับผมต้องยอมรับเลยว่ากระแสดังมากครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์ต้อยเพิ่นกะฝากความมาว่าเด้อค่ะท่านผู้ชมว่า ถ้าเข้างวดนี้
ครับ
เพิ่นก็บอกว่าหลายเนาะถ้าเขางวดนี่สงสัยจะ
เพิ่นสิเบรกบ่หรือจั่งใด
ก็ยัง
ยังต้องคุยกันอีกเทื่อหนึ่ง
ต้องคุยกันอีกทีหนึ่งค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าเพิ่นไปเห็น คลิป ค่ะ เพิ่นไปเห็นคลิปหลายค่ะท่านผู้ชมมาเบิ่งเลข3ตัวเลยเนาะ
ครับผม
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมพี่น้อง FC เพิ่นว่า เฮ็ดให้เบิ่งอีกแน่งวดว่างหันนี่น้ำเชี่ยเอาพ่อหลองกับอาจารย์ต้อยมาตัดให้เนาะ
ครับ
ค่ะอาจารย์ต้อยเพิ่นก็ว่าเฮ็ดให้เบิ่งอีกแน่น้ำเชี่ยอาจารย์ต้อย หนึ่งหารบ่มานะ
ครับ
ค่ะ อาจารย์ต้อยเพิ่นก็ โทรหาน้ำเชี่ยแล้วค่ะท่านผู้ชมทุกมื้อค่ะ คืองวดว่างหันเพิ่นก็โทรหาเพิ่นก็เอาตัวนี้เอาตัวนี้เด้อน้ำเชี่ยจังซี่ค่ะ ก็ตามตัวที่อยู่ในคลิปแหละเนาะ
ครับ
ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมน้ำเชี่ยสิให้ FC เบิ่ง พ่อหลองกับอาจารย์ต่อยเนาะ เอางวดนี้ก่อนเนาะเฒ่า
ครับ
นี่แม่นบ่ฮะ
แม่น1 มิยอ
นี่ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ พอร้องคนกระจับ3เก่าพร้อมประกบ3เก่า
93
93 93ค่ะท่านผู้ชมนี่มาได้นี่ คันตามสูตรเลขพ่อร้องนี่แถวไต่สิบ่ประกบกันเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
แล้วก็แถวไต่ตัวนี้จะบ่ประกบกันนี่ค่ะนี่ แถวไต่ตัวนี้แถวไต่ตัวนี้จะบ่ประกบกันค่ะท่านผู้ชม ค่ะ28บ่ได้ดิค่ะท่านผู้ชมนี่เห็นบ่ ค่ะ23ก็บ่ได้ดิ ค่ะ89ได้กับ93เหลือ2คู่ นี่สำหรับเบิ่งพ่อรองนี่เนาะ
ครับ
ค่ะนี่เห็นบ่แถวนี้ก็ผ่านนี่ เอามาเบิ่งงวดใหม่เด้อค่ะท่านผู้ชมบัดนี้ งวดว่างหันนี่ที่น้ำเสียเฮ็ดให้เบิ่ง นี่ค่ะ15ได้บ่ที่น้ำเสีย เบิ่งเลขหลักตั้งหลักก่อนเนาะ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งแถวไต่นี่อีกค่ะ15ได้บ่บ่ได้ค่ะท่านผู้ชม45ได้บ่ ได้40ได้บ่ได้แถวเทิงออกน้ำกันได้แม่นบ่เก่ามาเชีย
ได้ครับ
ได้ค่ะ01ได้บ่ได้ ค่ะ ก็สรุปว่า15บ่ได้คู่เดียวดีงวดว่าหัน
ครับ
บานนี้15บ่ได้คู่เดียวหรอบ่มาเบิ่งแถวนี้บานนี้ก็มาเชียร์ว่าแถวนี้เพิ่นจะบ่ออกใส่กัน
สูตร2
ค่ะสูตร2 4 4 5บ่ได้ค่ะท่านผู้ชมสรุปว่างวดว่าหันได้2คู่
ครับ
ได้2คู่คืองวดว่าหันเนาะ
ครับ
ค่ะเบิ่งจากนี้แล้วก็มาเบิ่งนี่นำเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะเอามาเบิ่งงวดใหม่บัดนี้ค่ะ มาดูงวดใหม่กันค่ะ งวดใหม่กันค่ะท่านผู้ชม34ได้บ่เท่าได้เบิ่งแถวนี้ก่อนเด้อค่ะกับ แถวเทิงนี่ค่ะ
ครับ
34ได้39ได้บ่ได้90ได้บ่ได้40ได้บ่ได้ สรุปว่า
ได้ทุกคู่
ได้ทุกคู่งวดนี่ พ่อหลองยังมาวิ่งตัวเก่าอีกเอา
4 กับ 7
บานมาเบิ่งแถวนี้ค่ะท่านผู้ชมบานมาดูแถวนี้ ได้หมด บ่มี90อยู่นี่บ่มี40อยู่นี่บ่มี39อยู่นี่บ่มี34อยู่นี่นี่ สรุปว่า4คู่อาจารย์ต้อยตัดบ่ได้ค่ะ
ครับ
เอาได้หมดเด้อค่ะท่านผู้ชม4คู่งวดนี้ที่ผ่านมาได้2คู่ค่ะ เอาน้ำเสียเสียวนี่ออกเด้อค่ะ วันนี้สิมาประกบเลข3ตัวเด้อค่ะท่านผู้ชมบัดนี้3ตัว3ตัว เบิ้ง1มิถุนาเด้อค่ะอาจารย์ต้อยเพิ่นเริ่มมาหาน้ำเชี่ย1มิถุนาเนาะ
ครับ
ค่ะ1มิถุนาค่ะท่านผู้ชมเพราะว่า หลักร้อยแม่ FC นี่เพิ่นก็มาเริ่มตั้งงวดพี่เนาะ ค่ะก่อนอาจารย์ต้อยงวดหนึ่งค่ะ1มิถุนาเบิ่งอันนี้เด้อค่ะหลักร้อยค่ะ อาจารย์ต้อยเพิ่นมีอยู่4คู่ ค่ะ ถ้าเฮากระจายเลขหลักร้อย3ตัวนี่มาประกบกับ4คู่ของอาจารย์ต้อย ถ้าพูดถึงว่าเลขบนดินี่
ครับ
ก็จะได้12คู่ค่ะท่านผู้ชม12คู่ค่ะ นี่จะงวดอัน1มิถุนาจังสิคันเฮาเอา4มาใส่นี่ คันเอา5มาใส่นี่คันเอา6มาใส่นี่ คันเอา5เห็นว่ามันเข้า5ก็ได้593ตรงๆเนาะ
ครับ
ค่ะมาเบิ่งงวดใหม่ค่ะท่านผู้ชมบัดนี้ ค่ะ นี่งวดนี้แล้วค่ะ16มิถุนาจังสิคันเอา3คู่มากระจายอยู่นี่3ตัวมากระจายนี่ก็จะได้12คู่คือเก่า ค่ะ ถ้าอาจารย์ต้อยเพิ่นได้40จังสิมันก็เข้าโตดเนาะ
ครับ 540
ค่ะเนาะแม่นค่ะมาเบิ่งงวดใหม่ค่ะท่านผู้ชม งวดใหม่เดี๋ยวน้ำเสียเบิ่งให้ตัวใหญ่ๆค่ะ อันนี้เพิ่นก็สิเห็นอยู่ดอก งวดใหม่แม่เพิ่นได้2 3 4แล้วค่ะ2 3 4คันลักลอยหลุด หรือว่าสำนักใดหลุดก็คือหลุดเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
เพราะว่าตามสถิตินี่มันเข้าพี่น้องก็เห็นค่ะนี่ล่ะค่ะ2 3 4เอามา กระจายอยู่ในนี้ ค่ะ เอามาเบิ่งตัวประกบกันเลยเนาะ
ครับ
ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมเลขหลักร้อย นี่ที่เดินดีนะคะท่านผู้ชมตอนนี้ ที่เดินดีแม่ FC 2 3 4เอา FC เพิ่นก็บ่เห็นเพิ่นก็ถามว่าลงไปค่ะเพิ่นก็อาจจะบ่มีเวลาเบิ่งเนาะ
ครับ
ผู้ใหญ่จากสุราษฎร์ว่าหันเพิ่นก็เข้าหางวดนี้ก็ซ้นกัน3กับ4เด้หลักร้อย ค่ะ เอามาเบิ่งเก่ามาเชียร์เพิ่นประกบให้เด้อค่ะท่านผู้ชมบาดนี้ เพิ่นประกบให้ นี่ค่ะท่านผู้ชม พิจารณาเอาเด้อค่ะเสนอเป็นเพียงแนวทางค่ะเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อค่ะท่านผู้ชม ประกบให้แล้วค่ะท่านผู้ชมนี่สิได้อยู่ในนี้ พอชลบุรีกับพอนนทบุรีเพิ่นว่าเลขมันจะเบิ่นหน้าเบิ่นหลังเลขมันจะออกเบิ่น วันจันทร์ กะมีเลขเบิ่นให้พอเห็นอยู่ดิอยู่นี่เห็นบ่นี่
ครับ
เดี๋ยวน้ำเสียขออ่านก่อนเนาะ
ครับ
ค่ะเอาเลข4คู่ของอาจารย์ต้อยเอามาประกบหลักร้อยของแม่ FC ค่ะที่ผ่านมากับเขา3ตัวตรงเนาะ
ครับ
กับโจทย์ค่ะหลักร้อย2 3 4ถ้าไม่ผิดพลาดงวดนี้ก็จะเข้าอยู่ในนี้ เนาะ
ครับ
2 3 4เลขพี่น้องที่นี่
แม่น
บ่ออกโดนละดิ3 3 9 4 3 4 2 3 9 3 9 0 4 3 9โอ้4 3 9ค่ะท่านผู้ชม2 9 0 3 3 4 4 9 0 2 4 0 3 4 0 4 4 0ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะนี่แหละค่ะแคปหน้าจอไว้เบิ่งเด้อค่ะ แคปหน้าจอไว้ให้ดูค่ะท่านผู้ชม ค่ะ นี่แหละค่ะท่านผู้ชม เลขที่นำเสนอให้พี่น้องได้เบิ่งค่ะ นี่แหละค่ะท่านผู้ชม
มีส้นกันบ่น้ำเชื่อ
ตัวไหน
กับเลขอาจารย์
อ๋อนี่บ่340เสร็จแล้วเถานี่เด้
แถวสุดท้าย
340ก็นี่เด้934 934ชนกันอยู่
ชนกัน
ค่ะ แต่ว่าพอนนทบุรีก็พอชลบุรีเพิ่นว่าระวังเบิ่น มันสิเบิ่นหน้า นี่ล่ะค่ะ เอาลองเบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เดี๋ยวเพิ่นสิมาย้ำอีกเทื่อนึงค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมก็ได้เห็นกันแล้วเนาะค่ะ เลขสามตัว คันแม่นเดินคือจังสองงวดที่น้ำเชียเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง กะ สิเข้าคือเก่าเนาะค่ะท่านผู้ชมคันสำนักใดเพิ่นบ่หลุดค่ะ กับพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ นำเสนอกับพ่อเป็นแนวทางให้พี่น้องได้รับชมรับฟังค่ะท่านผู้ชม ค่ะ คลิปต่อไปน้ำเชี่ยจะมาสรุปแนวทางเลขที่3ตัวชนกัน2ตัวชนกันให้พี่น้องได้เบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมคลิปต่อไปค่ะ พร้อมกับสรุป FC เพิ่นว่าบ่เห็นอาจารย์ท่านนั้นบ่เห็นอาจารย์ท่านนี้น้ำเชี่ยก็จะสรุปให้เบิ่งค่ะ เพิ่นบ่เห็นค่ะท่านผู้ชมก็เพิ่นเฮ็ดงานเนาะบางท่านค่ะ เพิ่นก็บ่มีเวลาบางเที่ยก็กดบ่เป็นแน่ค่ะท่านผู้ชม ฟังจากเพิ่นโทรมาเนาะค่ะ บางเที่ยก็ เปิดหาบ่เจอค่ะท่านผู้ชม ค่ะเปิดหาบ่เจอคลิปต่อไปน้ำเชี่ยจะมาสรุปให้พี่น้องเบิ่งค่ะ สำนักที่พี่น้องถามมาแล้วก็บ่เห็นค่ะ สามตัว เป็นจังไดค่ะท่านผู้ชม พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ ฝันดีกันบ่ค่ะ ฝันดีบ่มื้ออื่นกะ โชคดีแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชม แม่ปริศนาพรุ่งนี้ค่อยเอาเด้อค่ะพรุ่งนี้ค่ะ แล้วก็ เลขสายของน้ำเชียร์วันหวยออก พี่น้องอย่าเผลออย่าพลาดเด้อค่ะ เพิ่นเข้ามา สองงวดติดเนาะค่ะ90กับ06แล้วก็มา39งวดล่าสุดเพิ่นหลุดค่ะ สายของน้ำเชียร์วันหวยออกค่ะ งวดนี้อย่าพลาดค่ะท่านผู้ชม เอาสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะน้ำเชียร์จะมาสรุปแนวทางให้พี่น้องเบิ่งเลข3ตัวชนกันบ่หลายคู่ เลข2ตัวชนกันกับบ่หลายคู่ค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ